สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มาจะเจอกันกับ EP ที่ 9 ครับ EP นี้อาจจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าณขณะที่บันทึกเทปนี้ ผมอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อุทยานประวัติศาสตร์แห่งประเทศไทยกรุงเก่าครับ ผมมาเลี้ยงรุ่นกก.1 หรือนักเรียนอบรม105โรงเรียนนายร้อยตำรวจ กับเพื่อนร่วมรุ่นซึ่งอบรมร่วมกันตั้งแต่ปี 2529 ครับ ผมออกเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวกลับกับศรีภรรยานะครับ จากจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็มาพักค้างที่จอหอบ้านของตัวเองนะครับ ที่จอหอ จริงๆบ้านเกิดผมอยู่ที่บ้านโคกสวาย ตำบลสายอ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาครับต้องขอไป แต่ว่าตอนหลังมานี่ได้มาผ่อนบ้านอยู่ที่จอหอ อำเภอเมืองนครราชสีมาครับ ก็เลยมาอยู่ที่นั่นตั้งแต่ปี 2537 ครับ หมู่บ้านโฮมการ์เด้นวิว ซอย 3 ทุกวันนี้ก็ให้ลูกสาวดูแลหลังจากที่ตัวเองและก็ภรรยาเนี่ยต้องไปเลี้ยงหลานอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เมื่อมีจุดนัดพบอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาหรือว่ากรุงเก่าเนี่ยกับเพื่อนๆนะครับ เขามาที่จริงเขามีงานวันนี้แหละครับ 25 แต่ผมมาตั้งแต่เมื่อวาน ออกเดินทางจากจอหอโดยรถฟอร์ดนะครับ แรงเจอร์ 4ประตูครับ 2 ตอน 4 ประตู ก็ผมเป็นคนขับครับ นี่บังเอิญเนี่ย ตอนนั้นนี่ทรงผมหลายคนคงจะเห็นใน EP 8 นะครับ ผมเอาความประหยัดเป็นหลัก เพราะว่าอายุมากแล้ว บางทีเราทำอะไรได้แล้วก็ทำเอาความประหยัดเป็นที่ตั้ง ก็เลยลองใช้ปัตตาเลี่ยนมาถูๆไถๆ ปรากฏว่ามันไม่ค่อยจะเข้าที่เข้าทางครับ คือด้านซ้ายสูงด้านขวาต่ำทำนองนั้นครับ เพราะผมไม่ถนัดที่จะมองกระจกด้วยก็เลย เขาจะให้เราเป็นทั้งโฆษกเป็นพิธีกรสงฆ์เพื่อนไว้วางใจแล้วเราจะหอบสังขารที่ผมเผ้าไม่ค่อยเรียบร้อยอย่างนี้หรือ ก็เลยหาที่หาร้านตัดผมที่จะให้ช่างแก้ให้สักนิดหนึ่งทำนองนั้นครับ ก็เลยวิ่งเข้าเรื่อยๆเลย วิ่งเข้าทางด้านถนนคู่ขนาน พอมาถึงที่ ประมาณกลางดงครับ กลางดงนี่ผมก็เข้าคู่ขนานเนาะ ถนนจากถนนใหญ่เนี่ยเข้าคู่ขนานถนน พหลโยธิน มิตรภาพครับขออภัยครับเข้าซ้ายปรากฏว่า ไม่มีร้านตัดผมที่ ให้เห็นเลยครับ คงจะอยู่ลึกๆไปในตลาดนั่นแหละก็เลยออก พอช่วงออกเนี่ยมันก็เป็นทางออกสู่ถนนทางตรงนะครับถนนทางตรงสี่เลนนะ ปรากฏว่า พอผมออกเนี่ยหัวรถของเราเนี่ย มันขึ้นไปบนถนนใหญ่เขาอ่ะ ผมก็มองแต่ไกลแล้วแหละว่ามันมีรถวิ่งตีคู่กันมานะ ทั้งรถใหญ่รถเล็กเยอะแยะเลยครับ ทั้งสองเลนเต็มหมดเลย ตัวเองก็ฉลับไปนิดนึงหัวพ้น จุดที่จะออกถนนใหญ่ไปนิดเดียว นิดเดียวครับก็เบรกโอ้โห ภรรยาบอกว่ามันได้เขาได้ยินเสียง แตรของรถอ่ะบีบไล่แบบโอ้โหบีบให้ระวังอ่ะ ปรากฏว่ารถชู่เลยครับท่านครับ ผมกล่าวโดนแล้วแหละพอผมมองหันไปมอง ข้างขวาเนี่ยผมว่าโดนแน่ถ้าโดนท่านคิดดูแล้วกันว่า ถ้ารถ18ล้อชน18ล้อเลยนะครับรถบรรทุก18ล้อเลยนะครับ ถ้าชนรถเล็กของเราเนี่ยท่านว่าจะกระเด็นไกลขนาดไหน แล้วไม่เหลือครับอย่างน้อยก็คอหักตายทั้งคู่ แต่ท่านเชื่อไหมครับมันแค่เส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆครับ แปดจริงๆเลยนะครับ ผมเนี่ยพอรถวิ่งเลยนะครับมันก็บีบแตรดังลั่นเลย พอรถวิ่งเลยไปเท่านั้นเองอ่ะ คัน18ล้อที่ว่านี่ครับ บรรทุกอะไรไม่ทราบครับ โอ้โหใจนี่มันลงไปตะตุ่มนะครับบอกว่า หลวงปู่อีกแล้วหลวงปู่ช่วยลูกอีกแล้ว กราบเรียนอย่างนี้นะครับ หลวงปู่ทวดที่เนี่ยคอผมใช่ไหมขออภัยด้วยความเคารพนะฮะไม่ได้โชว์หลวงปู่ทวดโชว์บ่อยจัง นี่คือหลวงปู่ทวด เนื้อโลหะ ปี พิมพ์ใหญ่ปี05ทอทหารด้านหน้านะครับใต้ท่านนั่งเนี่ยครับใต้ตักท่านเนี่ย แล้วก็ข้างหลังเป็นอักขระเลขยันต์ เป็นอักขระ หนังสือขอมใช่ไหมครับ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควาดูนะครับข้างหลังฮะใช่ไหมฮะ ดูนะฮะ นี่ครับ ข้างหลังเนี่ย อักขระเลขยันต์ท่านเห็นป่ะเนาะไม่แน่ใจนะครับ ข้างหน้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหม นี่ครับ แล้วก็ด้วยความเคารพนะฮะขอโชว์พระนิดหนึ่งเนาะขอโชว์นิดหนึ่งท่านอย่าว่าอะไรกับผมนะ ค่อนข้างเยอะนะฮะ ผมไม่ได้คล้องพระองค์เดียวนะฮะ ของพระองค์เดียวในนี้ก็ อันนี้ชัวร์ๆนี่อะไรครับ นี่ ปวเรศนะครับ กิ่งปวเรศนะครับ หลังเนื้อเงินนะเนื้อเงินข้างหลังมี งาใช่ไหมครับ โค้ดงานะครับ โค้ด งาอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับกิ่งปวเรศนะ แล้วก็ข้างหลังนี่ยังมีหลวงปู่ทวดอยู่ฮะขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับด้วยความเคารพจริงๆฮะ โชว์นิดนึงฮะ อันนี้ หลวงปู่ทวด ที่เคยเล่าให้ฟังนั่นแหละครับ หลวงปู่ทวดองค์นี้ก็คือ ดูนะฮะดูนะฮะ97เนื้อว่านกรรมการครับอันนี้พระประกวด ที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยปี 2562 ด้านหลังนิดนึงครับ ได้ที่2ครับ คุณตรีรัตน์เทพนิมิตนั่งเครื่อง ตอนนั้นเครื่องบินสนามบินโคราชยังเปิดอยู่นะครับ มาลงที่สนามบินโคราชเลยครับแล้วก็ คุณตรีรัตน์ กับ ผู้ช่วยนะครับคือลูกน้องอ่ะ ก็มานั่งอยู่ที่โต๊ะ6ดูเฉพาะหลวงปู่ทวดเท่านั้นเองนะครับโต๊ะ6นี่ครับก็ได้ที่2ครับ เนื้อว่านกรรมการปี97ครับอันนี้พระเดิมเนี่ยเจ้าของคือหลวงพ่อจรัญ สิงห์บุรีนะครับ ท่านชื่ออะไรนะ พระราชอะไรเนี่ยสิงหะ อะไรเนี่ยสิงหบุรีเลยนะ ครับนี่ครับ เดิมเป็นของท่านนะ นี่ครับ ก็ให้อยู่อย่างนี้เลยนะ <laughs> นี่นะครับก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่านี่สดๆร้อนๆจริงๆนะครับ หลวง ภรรยาผมคล้องหลวงปู่ทวดปี41รุ่นหนึ่งแล้วก็ อีกองค์หนึ่งก็คือหลวงปู่ทวดที่ลูกศิษย์ให้มาตอนสอนมจรนะครับ นั่นก็คือพระรอดพิมพ์กลางนะครับพระรอดพิมพ์ไม่ใช่พระรอดขออภัยหลวงปู่ทวด พิมพ์กลางครับปี97เหมือนกันนะเนื้อว่านปี97ข้างหน้าไม่ต้องพูดถึงว่าหลวงปู่ทวดมีกี่องค์เนี่ยประมาณไม่ต่ำกว่า 7-8 องค์เนี่ยใช่ไหมครับ ทั้งพระรูปของท่านด้วย อันนี้ครั้งหนึ่งทีนี้ก็เลยคุยกับภรรยามาก็นึกได้ พอเข้าเขตทับกวางเล่าเรื่องนี้เลย ผมกะเอานะครับประมาณปี 2543 44 ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็หลวงปู่องค์นี้แหละครับหลวงปู่ทวดองค์นี้แหละครับตอนนั้นนะตอนนี้ยังไม่ได้มีองค์นี้นะฮะยังไม่ได้มีองค์นี้ยังไม่ได้มี97นะฮะองค์นั้นก็คือยังมี05อยู่เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับ ท่านใครที่เคยไปทับกวางสังเกตไหมครับ หลังจากที่เลยกลางดงใช่ไหมฮะมวกเหล็กใช่ไหมแล้วก็ทับกวางใช่ไหม ตรงนั้นนะครับตรงทางที่มันเป็นทางเนินสูงก่อนจะถึงค่ายลูกเสือ ท่านสังเกตไหมฮะนั่นแหละตรงนั้นแหละมันจะเป็นทางลงนะฮะวิ่งลงนะครับก็ห้ามนะครับมีจุด ให้ระวังมากเลยเพราะตรงนั้นนี่รถลงเขาแล้วก็ตกเหวเยอะบ่อยตรงนั้นน่ะ ก่อนจะถึงเข้าเขตครับทับกวางนะฮะ ก็ปรากฏว่าไงครับ มันมีรถไม่ทราบข้างหน้าสุดเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุหรือรถอะไรไม่ทราบครับรถจอดด้านขวาด้านซ้ายเป็นทิวเลยครับ ขวาซ้ายจอดกันเต็มเลย ช่วงลงนะครับช่วงลงท่านนึกภาพตามนะช่วงลงเขานะ ก็ปรากฏว่า ผมก็ เห็นรถเขา ค่อยๆเต็มไปหมดเลยเรามองจากข้างช่วงบนเนาะเพราะเราอยู่ข้างบนสูงกว่าไงช่วงลงอ่ะ ข้างล่างลงไปเรียบๆลงไปเลยๆก็รถจอดกันแนวเป็นแนวทิวเลย ปรากฏว่าผมก็ไปต่อเหมือนคนคนอื่นเขาก็ต่อแถวกันนั่นแหละเพราะไปไม่ได้อยู่แล้ว ท่านครับผมมองไปข้างหลังนะมองกระจกหลังโอ้โหท่าน มันมีรถพอมันหลุดจากโค้งมาถนนไม่มีรถเต็มนะมัน มาติดช่วงเราเนี่ย ที่ต่อเนี่ย มันมีรถ18ล้อครับเห็นชัดๆเลยฮะ มองกระจก เห็นทั้งข้างทั้งข้างหลังเลย มันวิ่งลงมาแล้วครับแล้วก็ ผมกล่าวว่าไงมันก็ชนเราแน่เพราะมันมาเร็ว เพราะมันพ้นโค้งแล้วมาเห็นพวกเราไงทั้งชุดที่จอดอยู่ รถคันนี้ไม่ทราบยังไงครับ คนขับหักขวาหรือว่าคนขับหักโดยเจตนาหรือไม่ไม่ทราบครับ เขาวิ่งออกจากเลนนะครับออกจากเลนขวาเนี่ยจากเลนขวาสุดนะครับที่เราจอดอยู่เนี่ย แล้วซ้ายก็ยังมีรถนะฮะ ลงเขาเลยครับ ลงเขา ลงไปเหวลงเหวเลยครับ ซึ่งผมก็ไม่ทราบชะตากรรมนะครับว่าเขาเป็นตายร้ายดีอย่างไรนะครับแต่ว่าถ้าให้คาดเดา ก็คงรอดยากครับเพราะลงเหวครับแล้วมาแรงด้วย ครั้งนั้นเนี่ยภรรยาผมยังจำได้เลยเนี่ยภรรยาผมบอกว่าพ่อจำได้ไหมเนี่ยถึงเล่าเรื่องมาเล่าเรื่องนี้ฟัง เห็นไหมครับอันนี้ก็คืออุทาหรณ์ หรือว่าประสบการณ์ตรงอีกสองเรื่องของเราเองนะครับ ของเราเองซึ่งวันนี้ตั้งใจจะนำเรื่องของคนอื่นมาเล่านะแต่ว่า เมื่อมันสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เอง และก็สดๆร้อนๆเมื่อปี 43 44 ก็เลยนำมาเล่าให้ฟังครับ ว่า เหตุการณ์แบบนี้ปาฏิหาริย์แบบนี้ ถ้าหลวงปู่ไม่เมตตา ไม่ได้ มานั่งให้ เล่าเรื่องราวทั้งหลายให้ท่านได้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจสิครับ หลวงปู่ทวดท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ ไม่มีแล้วพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์พระโพธิสัตว์เจ้าที่จะ มีบุญญาธิการบุญญาฤทธิ์ สังฆบารมีเทียบเท่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับนะครับหมดเวลากับรายการ กับการเล่าในช่วง EP 9 นี้นะครับ ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บารมีธรรมของหลวงปู่ทวดกับน้ำทะเลจืด พระอริยเจ้าทุกรูปทุกองค์ที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านและทุกคนในครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ หวังสิ่งหนึ่งประการใดอันชอบประกอบด้วยธรรม ขอท่านจงได้สิ่งเหล่านั้นตามมโนมัยปรารถนาจงทุกประการ กราบขอบพระคุณทุกท่านมาด้วยความเคารพอีกครั้ง ธรรมะ สวัสดีครับ